การทดลองฟิลาเดลเฟียคืออะไร อธิบายเบื้องต้น Philadelphia Experiment หรือการทดลองฟิลาเดลเฟีย คือหนึ่งในการทดลองที่โด่งดังที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่จุดพีคของมันคือการทดลองนี้มันอาจไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม มีข่าวลือว่าเรือพิฆาต ยู เอส เอส Eldridge ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ล้ำสมัย เพื่อการทดลองของทางการเข้าไปหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคืออุปกรณ์ที่ว่ากันว่าสามารถทำให้เรือพิฆาตลำนี้ล่องหนไปจากเรดาร์และสายตาของกองทัพศัตรู การเตรียมการทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ในช่วงกลางวันของฤดูร้อน หลังเครื่องกำเนิดพลังงานถูกเปิดขึ้น เรือรบ ยู เอส เอส Eldridge ก็ได้หายวับไปกับตาต่อหน้าลูกเรือทุกคน พยานในอู่เรือ นอร์ทโฟล์กกล่าวว่า พวกเขาเห็น ยู เอส เอส Eldridge ปรากฏขึ้นบริเวณน่านน้ำก่อนที่จะหายไปอีกครั้ง มันกลับมาที่ฟิลาเดลเฟียอีกครั้งในหลายชั่วโมงต่อมา ลูกเรือทั้งหมดกล่าวว่า พวกเขามีอาการคลื่นไส้ สับสน และจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ บางคนอวัยวะเข้าไปติดอยู่ตามชิ้นส่วนของเรืออย่างน่าประหลาด ลูกเรือบางส่วนบอกว่าเรือลำนี้มันมีบางอย่างที่แปลกๆไป ทุกอย่างมันดูน่าเหลือเชื่อเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องจริง นั่นเพราะการทดลองครั้งนี้ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นักดาราศาสตร์ที่ชื่อว่ามอริส เคเซตซับซึ่งเป็นผู้คลั่งไคล้ใน ยู เอฟ โอ บอกว่าตัวเขาได้รับจดหมายจากชายที่ชื่อว่าคาร์ลอส อันเลนเด คาร์ลอสอ้างว่าเขาได้เห็นการทดลองกับเรือ ยู เอส เอส Eldridge นี้กับตาของตัวเอง คาร์ลอสกล่าวว่าเขาอยู่บนเรือ เอส เอส Andrew Furuseth ในตอนที่เรือ ยู เอส เอส Eldridge หายไป มันปรากฏขึ้นอีกครั้งที่เวอร์จิเนีย ก่อนที่จะกลับไปที่ฟิลาเดลเฟียในเวลาต่อมา คาร์ลอสบอกว่าการทดลองนี้เกิดขึ้นเพื่อทดสอบทฤษฎีสนามรวมของไอน์สไตน์ มอริสพยายามพิสูจน์คำกล่าวอ้างอันน่าเหลือเชื่อของชายที่ชื่อคาร์ลอสนี้ แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆ คำกล่าวอ้างนั้นจึงถูกปัดตกไปว่าเป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวง นี่ควรจะเป็นจุดจบของเรื่องราวการทดลองอันน่าเหลือเชื่อแห่งฟิลาเดลเฟีย แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด จู่ๆ มอริสก็ได้รับการติดต่อจากสำนักงานวิจัยของกองทัพเรือ เกี่ยวกับรายงานแปลกๆฉบับหนึ่ง พวกเขาได้รับสำเนาของหนังสือรวบรวมหลักฐานการพบเจอ ยู เอฟ โอ สำเนาของหนังสือฉบับนี้มีหลักฐานการบันทึกที่คล้ายกันของคนสามคน บันทึกนั้นถูกพิมพ์ด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ และมีการเว้นวรรคที่แปลกเกินกว่าจะเป็นเจ้าของภาษา มอริสเชื่อว่าเจ้าของจดหมายฉบับนี้ต้องเป็นคนประหลาดอย่างคาร์ลอส จดหมายพวกนั้นมีการกล่าวอ้างถึงมอริสและการทดลองที่ฟิลาเดลเฟียอยู่หลายครั้งด้วยกัน ไม่มีใครหาคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องราวครั้งนี้ได้ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วหนังสือเล่มนี้ก็ได้ถูกตีพิมพ์ออกไปอีกครั้งเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เล่ม และนี่ก็เป็นการชุบชีวิตให้กับเรื่องราวของการทดลองที่ฟิลาเดลเฟีย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีหลักฐานที่นอกเหนือจากคำบอกเล่า และจดหมายที่อาจเป็นของคาร์ลอสอยู่เลย หน่วยงานรัฐที่ถูกกล่าวถึงในการทดลองครั้งนี้เองก็ไม่เคยมีอยู่จริง เอกสารยืนยันจากทางการเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของการทดลองครั้งนี้ก็เหมือนกัน แต่ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้ก็โต้แย้งว่าที่มันไม่มีหลักฐาน ก็เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างถูกทำลายไปแล้ว เพื่อเป็นการปกปิดข้อมูล ทฤษฎีการทดลองนี้มันโด่งดังมาก จนถูกสร้างเป็นหนังขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และ สี่ ปีหลังจากนั้น พยานคนที่สองก็ได้ปรากฏตัวขึ้น จู่ๆชายที่ชื่ออันบิเลกก็ออกมาอ้าง ว่าเขาเป็นอีกคนที่อยู่บนเรือ ยู เอส เอส Eldridge ในตอนที่มันหายไป อันอ้างว่าเขาถูกจับไปล้างสมองจึงลืมเรื่องทุกอย่าง แต่หลังจากได้ดูภาพยนตร์ที่ฉายในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบสี่ มันก็ทำให้ความทรงจำทั้งหมดของเขากลับคืนมาคำพูดของอันบิเล็กดูจะเป็นแค่คำกล่าวอ้างลอยๆที่ไร้หลักฐานแต่มันกลับทำให้เกิดพยานรายที่สามขึ้นเอ็ดเวิร์ดดันเจียนคือช่างไฟฟ้าของกองทัพเรือที่ประจำการอยู่ใกล้กับจุดที่เชื่อว่าเกิดการทดลองกับ ยู เอส เอส Eldridge ขึ้นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าถูกนำไปวางบนเรือ ยู เอส เอส Eldridge รวมถึงเรือของอิงสตอร์มที่เขาเคยทำงานอยู่เพื่อให้เรือทั้งสองลำล่องหนได้การล่องหนที่ว่ามันไม่ใช่การล่องหนทางกายภาพที่หายลับไปกับตาแต่เป็นการหายไปจากเรดาร์และการตรวจจับของขีปนาวุธของศัตรูเอ็ดเวิร์ดเล่าถึงแสงสีเขียวอมน้ำเงินที่ปรากฏขึ้นมันเหมือนกับปรากฏการณ์สภาพอากาศที่ชื่อว่าแสงของนักบุญเอลโมทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ส่วนการที่ผู้คนเล่าว่าเรือลำนั้นหายไปยังที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วมันก็เป็นผลมาจากการที่เรือใช้เส้นทางลับทางการทหารเพื่อย่นระยะจากที่ต้องใช้เวลาถึงหกวันให้เหลือแค่เพียงหกชั่วโมงดังนั้นการที่เรือหายไปจากฟิลาเดลเฟียและปรากฏขึ้นที่เวอร์จิเนียก่อนที่จะกลับมาที่เดิมได้อีกครั้งภายในหนึ่งวันจึงเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ดีดูจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าการทดลองที่ฟิลาเดลเฟียสุดท้ายแล้วก็เป็นแค่การทดลองทางการทหารทั่วไปแต่ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดก็เลือกที่จะสงสัยต่อว่าถ้าการทดลองนี้มันไม่ได้มีอะไรอย่างที่เอ็ดเวิร์ดกล่าวทำไมมอริสถึงไม่สามารถหาหลักฐานเกี่ยวกับการทดลองที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่การมีอยู่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทั้งๆที่เป็นคนในและทำไมเอ็ดเวิร์ดถึงเพิ่งปรากฏตัวขึ้นและไขกระจ่างเรื่องทุกอย่างในตอนที่เรื่องของการทดลองนี้กลายมาเป็นที่สนใจของประชาชนและในวันนี้เองผมก็จะมาเล่าถึงหนึ่งในหนังที่ต่อยอดมาจากทฤษฎีดังกล่าวว่ามันจะเป็นยังไงถ้าการที่รัฐบาลพยายามที่จะปกปิดเรื่องราวของการทดลองครั้งนี้มันอาจเป็นเพราะนี่ไม่ใช่การทดลองเพื่อทำให้เรือล่องหนแต่มันคือการทดลองข้ามเวลาที่ทำให้เรือ ยู เอส เอส Eldridge สามารถเดินทางไปในที่ที่ควรจะใช้เวลาหกวันได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง Philadelphia Experiment ก่อนจะเริ่มคลิปวันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทต่อเดือนจากปกติราคาสี่ร้อยสิบเก้าบาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องโปรดีๆแบบนี้คนรักหนังไม่ควรพลาดไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทยเกาหลีรายการทีวีหรืออนิเมะก็มีให้รับชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบประวัติการดูไม่มีหายวิธีสมัครก็ง่ายมีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัดถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อนแล้วต้องอยู่เงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไรพอมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ในการสมัครใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลยและพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องมีดิตก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลยทุกๆสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นที่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ชื่อแคทเธอรีนเธอเดินทางมาที่หนึ่งในศูนย์วิจัยของรัฐศาสตราจารย์ริชาร์ดนำทางแคทเธอรีนเข้าไปในศูนย์วิจัยเพื่อแสดงถึงการทดลองอันน่าทึ่งผู้ช่วยนำรถของแคทเธอรีนไปจอดไว้ในห้องทดลองการทดลองได้เริ่มขึ้น กระแสไฟฟ้าถูกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แคทเธอรีนถึงกับช็อกไปเลย เมื่อจู่ๆรถของเธอก็หายไปในพริบตา และหลังลดกระแสไฟฟ้าลง รถคันนั้นก็กลับมาอยู่ในที่ที่เดิมอีกครั้ง ริชาร์ดบอกว่านี่คือการทดลองที่จะทำให้วัตถุล่องหน แต่ความยินดีของเขากลับอยู่ได้ไม่นานนัก จู่ๆเครื่องจักรที่ใช้ในการทดลองก็เริ่มทำงานผิดปกติ มีเสียงประหลาดดังขึ้น กระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถที่จะควบคุมได้ มันทำให้รถของแคทเธอรีนหายไปอีกครั้งในที่สุด อีกด้านหนึ่ง ทางด้านตะวันตกของฟิลาเดลเฟีย ในขณะที่นักบินกำลังเตรียมนำเครื่องขึ้น ชั่วขณะก่อนที่เครื่องจะบินขึ้นฟ้า จู่ๆก็มีคลื่นประหลาดบางอย่างค่อยๆก่อตัวขึ้น เรือรบพิฆาตขนาดใหญ่โผล่มาจากคลื่นประหลาดนั้น เครื่องบินที่กำลังออกตัว ชนเข้ากับเรือจนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ เรื่องตัดมาที่หญิงสาวที่ชื่อว่ามอลลี่ เธอทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ในอำเภอที่ชื่อว่าคาว เดินเข้ามาในร้าน ดูเหมือนว่าเขากับมอลลี่ก็ต่างที่จะมีใจให้กันและกัน แต่มอลลี่กลับยังคงปฏิเสธที่จะแต่งงานกับคลาวอยู่ตลอด โดยเหตุผลบางอย่าง ในระหว่างนั้นเอง จู่ๆเขาก็ได้รับแจ้งเข้ามาเกี่ยวกับเหตุเครื่องบินระเบิด มันทำให้เขาต้องรีบออกไป เมื่อมาถึง เขาก็ถึงกับต้องช็อกไปเลย เมื่อได้เจอเข้ากับเรือรบโบราณอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่จู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มันคือเรือรบที่ชื่อว่า ยู เอส เอส Eldridge นี่เป็นเรือรบพิฆาตที่จู่ๆก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขารีบแจ้งเรื่องนี้ไปยังกองทัพเรือและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทันที กลับมาที่ศูนย์วิจัย ริชาร์ดและทีมค้นพบว่าเสียงที่พวกเขาได้ยินก่อนหน้า มันมีต้นกำเนิดมาจากเรือ ยู เอส เอส Eldridge แคทเธอรีนบอกว่าเรือนั้นมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อีกด้านหนึ่ง จู่ๆชายที่ชื่อว่าบิลก็ตื่นขึ้น เขาเป็นลูกเรือของ ยู เอส เอส Eldridge บิลพยายามลุกขึ้นยืน เขาถึงกับงงไปเลย เมื่อพบว่ารองเท้าของเขา มันหลอมรวมเข้าไปกับพื้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โชคดีที่บิลยังถอดมันจนทำให้หลุดออกมาได้ เขาพยายามตามหาลูกเรือคนอื่นๆ แต่บิลก็ต้องงงเข้าไปใหญ่ เมื่อได้พบว่าทุกคนบนเรือได้กลายเป็นรูปปั้นที่หลอมรวมเข้ากับเรือกันไปหมดแล้ว บิลเดินต่อมาและได้พบเข้ากับคลื่นประหลาดที่อยู่บนเรือ และเมื่อเขาสัมผัสมัน บิลก็ถูกมันดูดเข้าไปที่อีกฝั่งหนึ่งในทันที ทางด้านของข่าว เขารีบโทรหามอลลี่ และบอกเกี่ยวกับเรื่องเรือรบโบราณที่จู่ๆก็โผล่มา มอลลี่ที่ได้ยินก็ถึงกับช็อก และบอกว่าเธอจะรีบไปที่นั่นในทันที เขาพยายามเข้าไปใกล้เรือนั้นอย่างระมัดระวัง และเมื่อเขาสัมผัสเข้ากับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่หุ้มอยู่รอบนอก เขาก็หายตัวไปในทันที ไม่นานหลังจากนั้น มอลลี่ก็มาถึงที่เกิดเหตุ เธอได้รับแจ้งจากคนแถวนั้น ว่าจู่ๆคลาวที่สัมผัสเข้ากับเรือก็หายตัวไป สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบๆตัวเรือค่อยๆรุนแรงขึ้น มันทำให้เรือทั้งลำหายวับไปกับตา กลับมาที่บิล เขาเดินอย่างไร้จุดหมายมาเรื่อยๆ หลังถูกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่งออกมานอกเรือ เมืองที่เขาคุ้นเคยมันรู้สึกต่างออกไป และแล้วทุกอย่างก็กระจ่างชัด เมื่อบิลได้เห็นวันที่ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ นี่คือปี สองพันสิบสอง ซึ่งนั่นก็แปลว่าบิลได้ข้ามเวลามายังอนาคต ใน หกสิบเก้า ปีข้างหน้าจากที่เขาอยู่ บิลเดินเข้าไปในร้านกาแฟที่มอลลี่ทำงาน เขาถามกับพนักงานในร้าน ว่าเขาจะติดต่อกับกองทัพเรือได้ยังไง พนักงานบอกให้เขาลองติดต่อตามที่อยู่ที่เขียนไว้ในเว็บไซต์ดู บิลถึงกับเอ๋อไปเลยเพราะไม่รู้ว่าเว็บไซต์มันคืออะไร เขาถามพนักงานอีกครั้งเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อว่าแมรี่ พนักงานของร้านรู้สึกคุ้นชื่อนั้น ปรากฏว่าแมรี่คือชื่อของยายของมอลลี่ บิลเดินออกจากร้านไปแบบงงๆ หลังจากได้ข้อมูลดังกล่าว ที่ศูนย์วิจัย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าเครื่องปั่นไฟของพวกเขากำลังดึงพลังงานออกมาอยู่ตลอด ทั้งๆที่ไม่ได้สั่งการ พลังงานไฟฟ้าค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น ที่แปลกคือมันมีผลแม้กระทั่งกับบิลที่ไม่ได้อยู่ใกล้กับเรือเลยด้วยซ้ำขณะเดียวกันที่ชิคาโกเรือ ยู เอส เอส Eldridge ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งบนอากาศ มันตกลงมาใส่ตึกสูงที่อยู่แถวนั้น คาร์ลตื่นขึ้นมาพอแรงกระแทกดังกล่าว เขาพบว่ามือขวาของตัวเองมันหลอมรวมเข้ากับผนังของเรือ เย็นวันนั้น มอลลี่กลับมาที่บ้านและได้พบเข้ากับบิล บิลเป็นปู่ของมอลลี่ที่หายตัวไป พร้อมกับเรือ ยู เอส เอส Eldridge เมื่อราวๆเจ็ดสิบ ปีก่อน มอลลี่บอกกับบิลว่าคุณย่าแมรี่เสียไปนานแล้ว แม่ของเธอเองก็เพิ่งเสียไปเมื่อสามปีก่อน บิลรู้สึกเสียใจมากเมื่อได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จากการที่เขาหายตัวไป บิลตั้งใจที่จะเปิดโปงความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น มอลลี่แฮกเข้าไปในเว็บไซต์ของกองทัพเรือ เพื่อตรวจสอบไฟล์ที่เกี่ยวข้อง เธอค้นพบเกี่ยวกับการทดลองฟิลาเดลเฟีย คำอธิบายที่กองทัพเรือบอกกับประชาชน คือเรือ ยู เอส เอส Eldridge ได้ถูกทำลายและจมหายไปในทะเล ในเวลาเดียวกัน ริชาร์ดและแคทเธอรีนได้กลับมาที่ศูนย์วิจัยอีกแห่งที่ชิคาโก หลังตรวจสอบไฟล์การทดลองทั้งหมด ริชาร์ดก็พบว่าการทดลองกับเรือ ยู เอส เอส Eldridge ไม่ใช่การทำให้หายไปแต่เป็นการข้ามเวลา พลังงานของสนามแม่เหล็กขนาดมหึมาที่เกิดขึ้น ได้ทำลายความต่อเนื่องของกาลและอวกาศ และการทดลองล่าสุดของพวกเขา มันก็ได้เชื่อมเข้ากับการทดลองครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม มันจึงเป็นเหมือนกับการเปิดประตู และส่งผลให้เรือ ยู เอส เอส Eldridge ที่หายไปข้ามมาในยุคปัจจุบัน ถึงจะเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี แต่มันจะเหมือนกับชั่วพริบตาของคนที่อยู่บนเรือ ที่บ้านของมอลลี่ เธอบอกกับบิลเกี่ยวกับข่าว ที่จู่ๆก็หายตัวไปหลังสัมผัสกับตัวเรือ การสนทนาของพวกเขาถูกขัดจังหวะเมื่อจู่ๆก็มีใครมากดกริ่งหน้าประตู มอลลี่ออกไปดูและได้พบเข้ากับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ชื่อแฮกริน เขามาตามหาตัวบิล แฮกรินบอกว่าเขาอาจจำเป็นต้องใช้ไม้แข็ง หากว่ามอลลี่ยังไม่ยอมบอก บิลโผล่มาและเขาจัดการกับแฮกรินจนสลบไป มอลลี่กลับไปที่ร้านและขอยืมเงินและรถจากเพื่อนร่วมงาน ทางด้านของศูนย์วิจัย รัฐบาลได้ส่งทีมเข้าไปจัดการเรือรบที่โผล่มาแบบเงียบๆ ริชาร์ดได้รับแจ้งจากนักวิทยาศาสตร์ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ายังคงทำงานอยู่ เรือลำนั้นพร้อมที่จะหายไปที่ไหนสักแห่งได้อีกทุกเมื่อ บิลกับมอลลี่ที่ขับรถมาเรื่อยๆ จู่ๆ พวกเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากชายปริศนา ผลของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นที่เรือยังคงมีผลกับบิล ชายในโทรศัพท์พูดถึงประตูแห่งไอวอรี่ ไม่กี่นาทีต่อมา จู่ๆ พลังงานรอบๆตัวเรือก็พุ่งสูงขึ้น มันหายไปอย่างไร้ร่องรอยอีกครั้ง บิลตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาบอกกับมอลลี่ว่าพวกเขาต้องไปพบกับนักวิทยาศาสตร์ ที่เริ่มการทดลองนี้ที่ชื่อว่ามอร์ตัน มอร์ตันคือคนที่โทรมาหาพวกเขาเมื่อคืน มอลลี่บอกว่ามอร์ตันควรที่จะตายไปแล้ว ถ้าอิงตามข่าวที่เธอรู้ แต่บิลกลับมั่นใจว่ามอร์ตันยังจะมีชีวิตอยู่ หลังขับรถมาได้สักพัก บิลกับมอลลี่ก็มาถึงท่าเรือแห่งหนึ่ง พวกเขาได้พบกับมอร์ตัน เขาถึงกับรู้สึกประหลาดใจ เมื่อได้รู้ว่าการทดลองของเขามันประสบความสำเร็จ รัฐบาลทำการปิดตายและทำลายหลักฐานเกี่ยวกับการทดลองทุกอย่างหลังจากที่เรือหายไป นั่นเลยทำให้มอร์ตันต้องแกล้งตาย เพื่อจะได้คอยเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการทดลองแบบลับๆ เครื่องกำเนิดพลังงานเชื่อมบิลเข้ากับตัวเรือ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับผลกระทบทุกครั้งที่เรือเคลื่อนย้าย ที่ศูนย์วิจัยนักวิทยาศาสตร์พยายามคาดเดา จุดที่เรือจะไปโผล่เป็นที่ต่อไป แคทเธอรีนได้รับโทรศัพท์จากแฮกริน พวกเขารู้แล้วว่ามอร์ตันยังมีชีวิตอยู่ แคทเธอรีนสั่งให้แฮกรินจัดการกับมอร์ตัน บิล และมอลลี่ เพื่อปกปิดเรื่องทุกอย่าง เธอตั้งใจที่จะทำลายเรือ ยู เอส เอส Eldridge เพื่อปิดบังการทดลองสุดเลวร้าย ที่ทางการเคยทำลงไปโดยไม่ได้สนชีวิตของคนบนเรือ ริชาร์ดพยายามเตือนกับแคทเธอรีนเรื่องผลที่อาจจะตามมา เธอดูจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ริชาร์ดเริ่มจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของแคทเธอรีน เขาทำการปกปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และตัดการเชื่อมโยงสนามแม่เหล็กกับเรือในทันที ทางด้านของมอร์ตัน เขาพาบิลกับมอลลี่ไปที่ศูนย์วิจัยลับของเขา ทั้งสามถูกตามล่าโดยแฮกริน มอร์ตันล่อพวกนั้นไปในที่วางกับดักเอาไว้ พวกเขาสามารถจัดการกับแฮกรินได้สำเร็จ โชคร้ายที่มอร์ตันถูกยิงระหว่างการไล่ล่า มอร์ตันใช้ลมหายใจสุดท้ายบอกกับบิลว่าเขาต้องพาเรือนั้นกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บิลกับมอลลี่จำเป็นต้องไปที่ศูนย์วิจัยลับโดยลำพัง มอร์ตันถูกแฮกรินจัดการไปในที่สุด ทางด้านของริชาร์ด เขาและนักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำลายการเชื่อมโยงกับเรือ ยู เอส เอส Eldridge พวกเขาล้มเหลว มันทำให้ความเข้มข้นของสนามพลังเพิ่มสูงมากขึ้น ริชาร์ดรู้แล้วว่าบิลคือกุญแจที่จะปิดระบบทุกอย่าง เขาจึงรีบออกไปตามหาตัวบิลในทันที ทางด้านของแคทเธอรีน เธอได้ส่งกำลังไปที่ทะเลทรายซาฮารา ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าเรือ ยู เอส เอส Eldridge จะโผล่มาเป็นที่ต่อไป ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาด เรือ ยู เอส เอส Eldridge โผล่มาจากสนามแม่เหล็ก เครื่องบินรบทำการทิ้งระเบิดใส่มันในทันที แต่สนามแม่เหล็กที่รุนแรงกลับกลายมาเป็นเกราะที่ห่อหุ้มเรือเอาไว้ แรงระเบิดกระตุ้นให้สนามแม่เหล็กรุนแรงมากขึ้น มันส่งผลให้เรือมาโผล่อีกครั้ง ที่ใจกลางของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในอังกฤษ เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น บิลกับมอลลี่มาถึงศูนย์วิจัยลับของมอร์ตันในที่สุด พวกเขาถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้รู้ว่าทุกคนได้ถูกจัดการไปแล้ว ทั้งสองรีบยกโน้ตบุ๊กออกมาและรีบหนีไป คนของแฮกรินตามพวกเขามาแล้ว บิลถูกยิง โชคดีที่สนามพลังปกป้องเขาเอาไว้ ริชาร์ดเข้ามาช่วยบิลกับมอลลี่ เขาพาบิลมาที่อีกศูนย์วิจัย พวกเขาเปิดเครื่องจ่ายพลังงาน จนทำให้เรือมาโผล่ที่ศูนย์วิจัย บิลบอกลาหลานสาวของเขาก่อนที่จะรีบกลับไปที่เรือ เขาเข้าไปได้ได้เจอกับเขาที่ติดอยู่ที่ผนัง บิลช่วยเขาออกมาได้สำเร็จ ที่ด้านนอก แคทเธอรีนกับทีมได้มาถึงแล้ว เธอวางแผนที่จะทำลายเรือนี้ด้วยระเบิดนิวเคลียร์ ริชาร์ดบอกว่านี่มันจะทำให้เมืองทั้งเมืองต้องตกอยู่ในอันตราย แต่แคทเธอรีนกลับบอกว่าเธอไม่สน ริชาร์ดถูกยิง แฮกรินเข้าไปตามล่าบิลบนเรือ โชคดีที่เขาเข้ามาช่วยเขาได้ทัน บิลส่งเขาออกจากเรือไป ก่อนที่กระบวนการทุกอย่างจะจบ มอลลี่ใช้จังหวะที่แคทเธอรีนเผลอจัดการเธอไปได้ในที่สุด เธอรีบไปหาเขาที่เพิ่งออกมาจากเรือ สนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง มอลลี่กับเขารีบหนีออกไป สนามพลังในครั้งนี้มันรุนแรงมากจนได้สร้างพายุหมุนกาลเวลาขึ้นมา ทุกอย่างสงบลงเหลือแต่มาที่ฉากสุดท้าย มอลลี่ได้ไปเยี่ยมปู่ของเธอซึ่งก็คือบิลที่ตอนนี้แก่แล้ว นั่นหมายความว่าบิลสามารถที่จะย้อนเวลากลับไปในอดีต และเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติได้สำเร็จ และเรื่องราวทุกอย่างก็จบลงแค่นี้ครับ